อูโชคอนันต์ก็ ไปเข้าร่วมในการแข่งขันตักอีแตน International Contest สองพันสิบเก้า ในครั้งนี้ก็สามารถคว้ารางวัลที่หนึ่งได้ ซึ่งเป็นความภูมิใจของคนชัยภูมิครับก็คิดว่าได้รางวัลครับ ผมไม่รู้ว่า สิ่งที่ว่าผมได้ย้อนอย่างนะ เพราะว่าส่งไปแค่คันเดียว แต่กรรมการเนี่ยมัก ทางบุรีรัมย์ได้จัดงาน MotoGP ครับ เป็นงานระดับโลกเลยครับ ซึ่งอูโชคอนันต์ก็ไปเข้าร่วมในครั้งนี้ เพิ่นก็ได้ให้อูโชคอนันต์น่ะ ไปรับฝรั่งครับ ไปรับนักแข่ง นักแข่งก็จะขึ้นรถอีแตนเข้าไปในสนามแล้วก็ขี่รอบเป็นการต้อนรับ ซึ่งเป็นความภูมิใจของอูโชคอนันต์มากเลยครับ รถที่ส่งไปนี่มีแค่คันเดียว ซึ่งเป็นคันที่ได้รับรางวัล ฝากติดตามผลงานของอูโชคอนันต์นะครับ ถ้าพี่น้องอยากได้ก็ติดต่อหรือว่าเข้าเบิ่งในเพจ Facebook อูโชคอนันต์รถอีแตนรถเกษตรไทยแลนด์ชัยภูมิครับ เบอร์โทรโดยตรงเลยครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ กับอีกเบอร์หนึ่งครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ห้า ครับ